นี่ภาพเพื่อนๆชมบรรยากาศข้างทางครับ ภูมิทัศน์แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไป บรรยากาศข้างทางครับพาเพื่อนๆชมวิวครับ บ้านปลาครับอันนี้โดมเมืองเตยครับ โบราณสถาน บ้านส้มเปื่อยครับ บ้านส้มเปื่อยตำบลส้มเปื่อยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ โดมเมืองเตยครับโบราณสถาน สถานจุด ไก่ปลาปลาแน่หน่อยครับ รถย่างหลายหลาย บรรยากาศแดดลมลมตกช่วงแรงครับ โบราณสถานโดมเมืองเตยทางเขาใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อครับ สมัยใหญ่หลายหลาย อนุรักษ์ป่าใหม่ อนุรักษ์ต้นไม้ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ชมวิวข้างทางไปนั่นนะครับเนาะช่วงแรงๆสดชื่น สบายสบายครับช่วงแรงๆ อันนี้ก็ออกตรงหน้าแหละครับ ตอดปลากะ สอดออกออกตรงหน้าครับ ครับออกตรงหน้าแหละครับ บรรยากาศร่มรื่นครับช่วงแรงๆ ก่อนตัดหญ้า โอ้สดชื่นครับ สุขสบายดีทุกคนเด้อครับช่วงแรงๆครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ